This is an AVN sample.
โรงเรียนหลอนๆกับการนอนปลายเท้าเพื่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อหลายปีก่อนในตอนที่เอกยังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา เอกอยู่โรงเรียนพักนอนที่อยู่ในป่าเขาห่างไกลจากความเจริญ หอพักก็ทำจากไม้ไผ่ทำให้เวลาเหยียบแล้วมีเสียงดังกรอบแกรบ เย็นวันเสาร์วันหนึ่งก่อนปิดภาคเรียนเอกมีที่พักอยู่หอหนึ่งได้ไปเล่นกับเพื่อนชื่อขุนและตุ่นที่หอห้าซึ่งระยะห่างของแต่ละหอก็ห่างกันพอสมควร เอกเล่นกับเพื่อนจนลืมเวลาพอรู้ตัวอีกทีก็ปาเข้าไป4 ทุ่มกว่าแล้ว เอกที่รู้ตัวว่ามันดึกแล้วเลยขอให้เพื่อนที่ชื่อขุนกับตุ่นไปส่งตัวเองที่หอหนึ่ง แต่ทว่าขุนกับตุ่นก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกัน ทั้งสองคนไม่กล้าไปส่งเอกเพราะระยะห่างของหอหนึ่งกับหอห้านั้นไกลกันพอสมควร และระหว่างทางก็ไม่ได้มีไฟกิ่งด้วย เอกจึงขอนอนกันเพื่อนที่หอห้าเลยแต่ทว่าเพื่อนที่นอนติดกับขุนและตุ่นเขาไม่พอใจ เพราะถ้าเอกนอนแทรกระหว่างกลางขุนกับตุ่นจะทำให้พื้นที่ของเพื่อนคนอื่นแคบลงอีกอย่างช่วงนั้นอากาศค่อนข้างร้อนด้วย เอกที่ไม่กลับหอหนึ่งจึงตัดสินใจว่าจะนอนหอห้าให้ได้เอกจึงบอกกับเพื่อนๆว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานอนปลายเท้านี่เอง ขุนกับตุ่นก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยปล่อยให้เอกนอนที่ปลายเท้าของทั้งสองคนนกระทั่งทุกคนหลับไป ตกดึกประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเอกที่นอนอยู่ปลายเท้า รู้สึกว่าอากาศในหอพักนั้นเริ่มหนาวขึ้นมา เอกพยายามจะลุกขึ้นกะว่าจะขึ้นไปเบียดนอนกับขุนและตุ่น แต่ทว่าในขณะที่เอกพยายามจะลุกขึ้นนั้นเขากลับลุกไม่ได้และขยับตัวก็ไม่ได้เลย ในขณะเดียวกันเอกก็รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนมีอะไรหนักๆทับอยู่บนอกของเขา ในเวลานั้นเอกรู้กลัวมากเขาไม่รู้จะทำยังไงดีจะเรียกหาเพื่อนที่นอนอยู่ในหอห้าก็ทำไม่ได้ในเวลานั้นเอกพยายามตะโกนหาเพื่อนแต่กลับไม่มีเสียงใดๆออกจากปากเขาเลย เอกจะทำอะไรได้ในตอนนี้เขาจึงพยายามตั้งนะโมตะขึ้นมา3 รอบภายในใจ ด้วยความหวาดกลัวเอกจึงสวดมนต์ไหว้พระในใจต่อเลย หลังจากนั้นเอกถึงจะลุกขึ้นมานั่งได้เอกจึงตะเกียกตะกายขึ้นไปเบียดนอนกับขุนและตุ่น แต่ขุนกับตุ่นก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูเอกเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งคนอื่นๆในหอห้าก็ไม่มีวี่แววว่าจะตื่นเลยสักคน ทว่าในตอนนั้นเอกยังมีความรู้สึกหนาวเย็นทั้งกายใจเหมือนกับว่ามีสายตามองมาที่เขาอยู่ตลอดเวลา เอกที่กลัวแบบสุดๆจึงตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา สักพักความรู้สึกเย็นยะเยือกและสายตาที่มองมาที่เขานั้นก็หายไป ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและแอนแพร่เพลียเอกพยายามปลุกขุนกับตุ่นแต่ก็ไม่มีใครตื่นเลยทำได้เพียงสวดมนต์ต่อไป เอกพยายามข่มตาหลับแต่ก็ต้องใช้เวลาสักพักกว่าเอกจะหลับลงอีกครั้ง